เพราะนั้นอยากจะฝากนะครับถึงพวกเราทุกคนนะครับครูบาอาจารย์ที่สอนเนี่ย นึกถึงอายะนี้ให้ดีไวลุน นะครับไวลุนความพินาศ หรือว่าวาดีในนรกนะครับจะประสบกับคนที่อ้างศาสนาทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่บอก นี่ไงอัลลอฮ์แบบนี้ ฉันว่าทัศนะเนี่ยฉันเอายืนยันทัศนะนี่แหละ หลักฐานหาที่หลังพี่น้องมันต่างกันนะ อุลามะเนี่ยคือคนที่หาหลักฐานแล้ววิเคราะห์มาแล้วก็บอกอะไรได้ไม่ได้ แต่ผู้รู้ที่เป็นตามฮาวานัฟซูก็คือว่าฉันจะเอาแบบนี้แหละ เสร็จแล้วหาหลักฐานมาประกอบ มาเข้าข้างตัวเอง ดึงหลักฐานมาสู่ตัวเองไม่ใช่ดึงตัวเองไปสู่หลักฐานแล้วก็ดึงชาวบ้านมาสู่ตัวเองสรุปว่าผู้รู้ที่พาหลงเขาก็คือ ตัวเองยืนอยู่ตรงนี้จะเอาแบบนี้แหละดึงชาวบ้านมาหาตัวเองดึงหลักฐานมาหาตัวเองไม่ได้สนใจตรงนี้พี่น้องครับเกียร์มาจะโดนแค่ไหน นะครับอันนี้อันตรายนะวัยรุ่นเพราะนั้นอยากจะฝากพี่น้องนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยมันอันตรายนะพี่น้องนะ วัยรุ่นมันอันตรายในฐานะผู้รู้และก็ผู้ตามนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ตามเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะพี่น้องนะใครเป็นผู้รู้พาหลงใครเป็นผู้รู้ที่แล้วแต่นะฮะได้หมดทุกอย่างอย่าไปว่ากันอย่าไปอะไรนะครับท้ายที่สุดมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับมันจะมีมากขึ้นเพราะเขาเห็นประโยชน์ในดุนยาเขาไม่เห็นการลงโทษ แต่ถ้าใครเห็นการลงโทษในนรกเห็นวาดี นะครับน้ำเลือดน้ำหนองจะต้องไปกินวันนี้กินทรัพย์สมบัติอร่อยพี่น้อง กินเข้าไปดิเงินกี่แสนกี่ล้านแต่วันเกียร์มาไปกินน้ำเลือดน้ำหนองครับจะรู้เลยว่าโอ้ที่ผ่านมามันไม่คุ้มครับอะไรจะคุ้มพี่น้องไปกินน้ำเลือดน้ำหนอง เพราะนั้นฝากพี่น้องนะครับคนไหนที่อยากจะปกปิดความรู้คนไหนที่อยากจะบิดเบือนศาสนาไม่ว่าจะเป็นผู้รู้ครูอาจารย์หรือเป็นผู้เรียนผู้สอนที่ไปยึดตามจนไม่สนใจกุรอานว่าไงหะดีษว่าไง พี่น้องไปโรงพยาบาล ไปดูเลือด สักถุงนึง แล้วลองดูพี่น้องกล้ากินไหม หรือว่าไปที่เชือดสัตว์ก็ได้โรงเชือดสัตว์นะครับหรือว่าที่ไหนที่มันมีเลือดนะลองไปดูเอาเลือดนั้นมาดื่มพี่น้องกล้ากินไหม ถ้าไม่กล้ากินนะครับน้ำเลือดน้ำหนองยิ่งกว่านั้นอีก ถ้าไม่กล้ากินอย่าบิดเบือนศาสนาพี่น้องครับเรายืนหยัดเถอะนะฮะยืนหยัดบอกหลักการศาสนาบอกในสิ่งที่ถูกต้องอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องครับอัลลอฮ์ก็จะให้ สิ่งที่ดีงามกับเรานะครับ